สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พบกับช่อง Mackbev Channel นะครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญของเรานี่ทางศูนย์ราชการมาเนี่ยจะมีโรงเรียน2โรงเรียนคือโรงเรียนอาเวมารีอากับโรงเรียน ราชประชานุเคราะห์นะครับ ทุกครั้งตอนเช้าเนี่ยที่ผมมาส่งลูก ผมจะเจอพี่ชายคนหนึ่งผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ผมก็เอะใจว่าเอ๊ะแกเนี่ยเป็นใครมาจากไหนเหรอที่ผมมาขอถ่ายแล้วก็อยากพูดคุยกับแกนะครับ วันนี้ผมก็จะขอสัมภาษณ์พูดคุยกับพี่ชายคนนี้ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอสอบถามครับ ชื่อพี่อะไรครับ
ผมชื่ออั๋นนะครับชื่อจริงชื่อนายอิทธิเหมาะเจาะครับอาชีพก็เป็นช่างเปิดร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าน้ำประปาไม่ไหลดับอะไรพวกนี้ก็พูดง่ายว่าใครจ้างทำอะไรก็ทำเลยดีกว่าครับ
ทำเป็นหมด
ทำทุกอย่างครับผม
แต่ว่าหน้าร้านนี่ก็ช่างซ่อมมอไซค์
จะ ครับจะซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับผม
ครับ ครับคิดยังไง
ครับ
ถึงมาทำตรงนี้ครับ มาบริการประชาชนโดยที่ตัวเองไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ ครับก็คือผม บ้านผมอยู่ตรงข้ามกับสนามฟุตบอลวิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญใช่ไหมครับก็ มีภารกิจตอนเช้ากับตอนเย็นก็คือต้องไปรับไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
โรงเรียนเมือง
ในเมืองครับเมืองอำนาจนะครับ
ครับ ครับ
ก็ช่วงเช้าไปส่งก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ขับผ่านตรงนี้ก็เห็นรถเขาติดก็คือ ก็เรื่องของเขาอ่ะ
เรื่องของเขาอ่ะ
ก็
ถ้าคิดตามตรงก็คือเรื่องของพวกเรื่องของเขาอ่ะเรื่องคุณละกัน
ครับ ก็เรื่องของเขาเรื่องของคุณละกันอะไรประมาณเงี้ย ก็เห็นอุบัติเหตุบ่อยแล้วก็แบบ มันก็สะสมทำให้การที่เราเคยคิดว่าแล้วแต่คุณอะ
ครับ
ชีวิตใครชีวิตมัน มันก็เริ่มมากัดกินความคิดในใจผมวันละนิดวันละหน่อยว่าเราจะปล่อยแบบนี้เหรออย่างเห็นอุบัติเหตุนักศึกษาเฉียวชนตูดเพราะว่าบางคนเขาไม่ยอมต่อแถวเขาเบียด
ครับ ครับ เบียดมาแถวสอง
ออกซ้ายมาแถวสอง
ครับ
ทีนี้นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคเขามาทางตรงใช่ไหมทีนี้เลนเขาเหลือน้อยเขาก็
ใช่ครับ
เฉียวตูดมั่งคือบางทีรถไม่เป็นไรหรอกรถไอ้คนแถวสองอ่ะ
ครับ
แต่ทีนี้เด็กเขาเจ็บก็เห็น ก็ผ่านทุกวันอ่ะนะก็เห็นทุกวัน
ครับครับครับ
เห็นอุบัติเหตุอ่ะ
ครับ
เริ่มคิดนะว่าถ้ามีสักวันหนึ่งมีโอกาสที่จะทำอะไรแก้ไขปัญหาที่เราเห็นเนี่ย
ช่วยบรรเทาเนาะพี่เนาะช่วยบรรเทาเพราะว่าเราจะไปแก้ปัญหานี้มันยากยากยาก
ครับ โอ้ยาก ครับ ผมคงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นการที่จะแก้ไม่พูดถึงตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าจะทำยังไง
ครับ
ให้อุบัติเหตุเป็นศูนย์ช่วงไปส่งลูกก็เห็นก็ชนกันอะไรก็เรื่องของเขา
ใช่ใช่
แต่ทีนี้ขากลับมาเนี่ยมันมาจะกับตัวเองก็คือบางวันช่วงเย็นเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองมารับลูกหลาน
ครับ มารับลูกใช่
ส่วนราชการเลิกเพราะว่ามัน
เลิกงาน
เผื่อท่านดูมันจริงอย่างผมว่าใช่ไหม
ครับครับ
เพราะว่าบางวันเนี่ยยอดสะสมของการยูเทิร์นเนี่ยก็เลยยาวเลยจากโรงเรียนเนี่ยเลยไปถึงสาธารณสุข
อืม ไปถึงสาธารณสุข บางวันถึง
บางวันถึงหน้า
ประตูสี่ศาลากลาง
ใช่แต่ตรงนั้นนะถ้าสะสมไปถึงนั้นนะไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเห็น
ครับ
เพราะว่าเราขับมาเนี่ยมันจะเห็นเพราะว่ามันไม่เป็นเนิน
ครับ ใช่
แต่ถ้ายอดสะสมตูดไปถึงสาธารณสุขอ่ะมันจะเป็นช่วงที่ขามาผมจะเริ่มขึ้นเนินมันจะไม่เห็น
อ่าอ๋ออ๋อมีขึ้นใช่ครับ
มาเห็นอีกทีก็ไฟแดงโล่แล้วโอ้โหแล้วผมคนขับรถเร็วคือไปก็เร็ว
ครับ
รับลูกเสร็จก็เร็วเพราะผมต้องรีบกลับไปเฝ้าร้านซ่อมรถผม
ครับ ครับ
เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเด็กนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคเขาเลิก
ครับ
ยางรั่วมั่งเติมลมมั่งอันนั้นอันนี้เราถ้าไม่มีช่างอยู่เขาเด็กเขาก็กลับไม่ได้
ครับ ครับ
ผมก็รีบกลับก็มี ครั้งหนึ่งผมไปจะตรงเนินเบรกตัวโกงอ่ะแล้วก็ต้องหักปุ๊บเกือบแบบว่าถ้าผมชนไปทีนะไม่ต่ำกว่า6 คันเพราะผมมาเร็ว
ก็โอ้โหยาวเลยอะนะพี่เนาะ
โอ้ถ้าชนตุ้ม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 หมดแน่
ครับครับ
แต่ทีนี้นิสัยผมเป็นคนขับรถที่ไม่ตามหลังใครแล้วก็ไม่ให้ใครตามซ้ายมือผมก็ไม่ให้มีคือจะขับคนคันเดียวโดดๆขับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย เพราะว่าผมจะไม่ให้ใครอยู่ใกล้ผมเพราะอะไรเพราะว่าจังหวะผมอยากหลบผมก็ไป
อืม
อย่างเงี้ย
ไม่มันเกี่ยวกับประสบการณ์เราไงพี่เราขับมาจนถือว่าชินแล้ว
ครับ ใช่ ถ้าเราเกาะกลุ่มไปเนี่ยเกิดมีหมาตัดหน้ามีมอเตอร์ไซค์ล้มข้างหน้า
อ่า ครับ
เราหักหลบไม่ได้เพราะว่าไปก็ต้องโดนคนอื่น
ไม่ได้ ครับ ครับ
ผมก็เลยใช้วิธีการคือไปคันเดียวโดดๆเร็วก็คือเร็วช้าก็คือช้าช้าต้องไปคนเดียวเร็วก็คือต้องคนเดียวก็
ครับ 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 อืม
รอด
ครับ
2 ครั้งรอด ก็เลยมาคิดโอ้ไม่ไหวอย่างนี้ก็ต่อแต่ตอนช่วงนั้นผมป่วยหลายโรคเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเส้นเลือดในสมอง
ฮะฮะ อ่าครับ ครับ
ตีบตัน
อืมครับ
แล้วก็มาเป็นเบาหวานเบาหวานเสร็จก็เป็นไขมันเป็นความดัน
ครับ
โรคสุดท้ายที่ไปทำบอลลูนมาเมื่อ7 เดือนที่แล้วที่ โรงพยาบาลสัมประสิทธิ์เหมือนคนตายไปแล้วเมียผมนี่โทรมาบอกแม่ยายเลยว่าให้ทำความสะอาดบ้านรอเพราะว่าโดนส่งลงบน ผมเข้าไปนี่ได้ชั่วโมงหนึ่งเข้าเขตผู้ป่วยวิกฤต
ครับ ครับ
เขาตรวจเช็คแล้วว่าคือผมหายใจไม่ออกเส้นเลือดมัน
อืมมันไม่ไหลแล้วมันไม่ไหลแล้ว
ไปไม่ได้ครับ ทำมันไม่ไหลเขาก็ตรวจโควิดผ่านเขาก็ส่งอุบลเลยก็คุณหมอก็ช่วยชีวิตมาได้
ครับ ครับ
แต่กลับมาบ้านประมาณ7 เดือนน่ะจะเหนื่อยทำอะไรก็มีแต่เหนื่อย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 ก็เพิ่งมาสุขภาพดี
ครับครับ โอ้ ครับ
โดยที่อย่าว่าผมโฆษณานะอันนี้ผมพูดให้ฟัง
ครับ
ตอนนี้ผมเป็นตัวแทนขายสมุนไพรตัวนี้อยู่
อ๋อครับ
ผมเรียกชื่อว่าสมุนไพรคือชีพ
อาครับ
จากคนที่ว่าผมลุกเดินไม่ได้แต่ก่อนผมมาส่งลูกเนี่ยเมียจะต้อง เอาขึ้นรถขามันจะแข็งมันจะยึด
เดินไม่ได้แล้ว
ขับเดินไม่ได้ลูกเมียจะต้องพยุงช่วย
อา อาครับ
เพราะตอนนั้นมันสุขภาพมันไม่ได้100%มันก็แบบลำพังตัวเองก็จะไม่รอดแล้วก็เลยเรื่องของคุณ
มันจะไม่รอดแล้ว ครับ
เรื่องของคุณคุณชนกันผมยังไม่จอดเลย
ครับ
แต่ก่อนนี้จอด ตอนหนุ่มๆอะไรเนี่ย
อ่าฮะดูแล
สายห้าวหน่อยจอดอย่างน้อยๆโบกรถอะไรพวกเนี้ยแถวหน้าวิไลนะ
อืมครับ ครับ ครับ
ผมจะไปคอยโบกรถคนอื่นเขาจะไปปั๊มหัวใจปั๊มไปผมไม่ปั๊มหรอกผมไม่ใช่หมอแต่ผมจะเป็นป้องกันเหตุซ้ำซ้อน
ครับ
เพราะว่ารถเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ
อ่า
คนแตกไปล้อมไอ้คนเจ็บ
อ่าไปไทยมุงอ่ะ
10 ล้อมาข้างหลัง
ไม่รู้
เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ
เขาก็จะมาเหยียบไอ้คนที่ยืนอยู่ ผมจะเป็นคน
<laughs>
เกิดมาตุ้มตุ้มผมไม่เคยวิ่งไปดู
ครับ
เพราะเขาเจ็บหัวตรงหัวแตกผมช่วยเขาไม่ได้หรอกผมก็เลือกที่จะไปอำนวยความสะดวกคือ ไปกันรถไปอะไรเนี่ยผมจะมีไฟฉายกลางค่ำกลางคืนผมจะ
ครับครับ
คือป้องกันเหตุซ้ำซ้อนการโบกรถผมจะกล้าที่กล้านี่ดูจังหวะนะไม่ใช่ว่าต้องดูรถ
ครับ อืมฮะ
หนึ่งเลยไอ้รถบิ๊กไบค์อย่าไปโบกไอ้ที่มาข้อวูมเนี่ย
อืมนะ
อย่าโบกเด็ดขาดปล่อยมันไปแม้แต่ตั้งด่านไอ้เฉยมันยังไม่อยากจอดเลยให้ผมพูดเถอะเพราะว่าผมก็เห็นมาเยอะผ่านหน้าบ้านผมยังวิ่งพวกนี้ผมจะไม่โบกเพราะมันมาด้วยความเร็วเราคำนวณมันไม่ได้
ครับ <laughs> ครับครับ อ่าอ่าอ่า เรากะจังหวะเข้าไม่ได้หรอก
ถูกต้องครับเพราะว่านับยังไม่ทันนับหนึ่งเลยมันถึงผมแล้ว
เร็วมาก
ถ้าเราไปโบก
อ่าฮะ
มันจะเร็วเพราะฉะนั้นอย่าไปโบก
เร็ว ครับ
สองรถบรรทุก
ครับ
อย่าไปโบกเขา
คันใหญ่หนัก
คือเขาน่ะรถบรรทุกนะผมกล้าพูดว่าคนขับรถบรรทุกดีคนขับรถทั่วไป
อ่าครับอ่า
เพราะว่าเขาจะรู้พวกนี้
ครับ
คือถ้าเขาพลาดมานิดนึงทั้งชีวิตเขาอะของที่บรรทุกมาสินค้าเสียเวลาแค่ชั่วโมงเสียเวลาเป็นวันเงี้ยเขาจะเป็นคนที่แบบ
รับผิดชอบสูง
ผมชอบเลยถ้าขับรถตามรถบรรทุกหรืออะไรเนี่ยเขาจะคอยเตือนเราบอกเราผมชอบพวกเนี้ย
ครับ อ่าฮะ
คือแต่ผมไม่โบกเขาเพราะว่ารถเขา มันเป็นรถบรรทุกหนักใช่ไหมฮะการเบรกการอะไรมันผมตีเป็นว่า
ครับ
ผมไม่ไว้ใจผมก็เลือกที่จะไม่โบก
ใช่ใช่มันหนัก
ครับ
พอมันหนักเดี๋ยวเผื่อมันเบรกแตกอะไรขึ้นมาเนาะเราไม่รู้
ครับ
อ่าครับ
แต่จะโบกต่อเมื่อผมมองเห็นเขาเขาเห็นผมปุ๊บเขาจะเปิดไฟผ่าหมากนี่ผมโบก
อ่า
เพราะแปลว่าเขารู้แล้วเอ้ยมีอุบัติเหตุเปล่าข้างหน้าอะไรเงี้ยเขาจะ
เขาส่งสัญญาณแล้วเขาส่งสัญญาณแล้วอ่า
ส่งสัญญาณให้คันข้างหลังรู้ว่า มีอะไรข้างหน้าไม่รู้ปุ๊บนี่ผมจะโบกผมทำมานี่จะ3 เดือนแล้วนะผมเริ่มเห็นจุดเปลี่ยนแปลงก็คือบางคนเขารู้เนี่ยเขาจะไฟผ่าหมากมาช่วยผมเลยนะคนอำนาจ
ครับ
ครับหรือคนที่ผ่านเส้นนี้บ่อยในเวลาเนี่ยเห็นผมออกไปพวกเขาจะช่วยเลยเขาจะเปิดไฟผ่าโอ้โหผมนี่เชื่อไหมการโบกที่รู้สึกว่าปลอดภัยที่สุดคือเห็นไฟผ่ามาเห็นไหมถ้ารถเลนซ้ายมาเร็วปุ๊บผมจะยืนโบกเลนขวาถ้ารถเลนขวามาเร็วผมก็จะโบกตรงข้ามถ้าเขาชนผมเขาไม่ผิดนะครับ
ครับ ครับใช่
เพราะว่าหนึ่งผมไม่มีอำนาจในการสั่งหยุดรถ
เสี่ยงมากเลยพี่อันเสี่ยงมาก
ตามกฎหมาย ถ้าเกิดเขาจะชนผมจริงๆถ้าเกิดผมตายนะเขาก็ซวยยังไงเขาก็เสียตังค์แต่ไอ้ผิดเนี่ยผมผิด เขาอาจจะไม่เสียตังค์หรอกแต่ผมบอกลูกเมียไว้แล้วแหละลูกเมียก็ห้ามผมอยู่คือถ้าพลาดจริงๆฉันจะเลือกรถคันที่มีประกันชั้นหนึ่งแล้วกันฉันจะมองป้าย ประกันชั้นหนึ่งอย่างน้อยๆ
พี่มันมาเร็วขนาดนั้นเราจะรู้ไหมคันไหนชั้นหนึ่ง
เพราะว่ารถใหม่ๆยังไงเขาก็มีพรบไงพรบก็500,000 ประกันชั้นหนึ่งเขาก็คงไม่ใจดำมาให้เรา50,000
<laughs> อ๋อ ครับ
60,000หรอกเขาก็คงให้เราเป็นล้านอยู่ประกันชั้นหนึ่งจ่ายเป็นล้านนะถ้าชนคนตาย
อ่าครับ ครับ
แต่เราก็อย่าไปเอาเรื่องเจ้าของรถเขาเลยเพราะว่าเราเสือกทะลึ่งไปอยู่กลางถนนเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือ ไม่เอาดีกว่าพี่ร้านหนึ่งไม่คุ้มหรอกอ่ะ
เรื่องของเรื่อง
ทำอะไรได้อีกเยอะ
ที่พูดอย่างนี้เพื่อไม่ให้เมียกับลูกมันพูดมาก
อ่าเขาจะเขาห่วงพี่เขารักเรา
ตัดปัญหาพวกนี้ ก็ใช่อยู่แต่ว่าก็คือก็บอกเขาว่าหายป่วยมารอบนี้ลูกเมียหรือว่าใครก็บอกออกกำลังกายสิเราจะได้แข็งแรงขึ้น
เออ ครับ อ่าครับ ครับ
ผมก็เลยว่าถ้าจะออกกำลังกายนะเหงื่อออกสุขภาพดี
เออครับ
แต่ก็ได้แต่เหงื่อกับสุขภาพดี
ครับ
มันประจวบเหมาะทุกอย่างที่ผมหายป่วยผมก็เลยเลือกที่จะมาโบกรถเหงื่อผมออก ผมได้ทั้งสุขภาพ
ครับ
ได้ทั้งหัวใจ
ได้ทุกอย่างพี่ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างหมดเลยไม่เสียเวลาต้องไปวิ่งต้องขอขอบคุณ
ได้ทุกอย่างครับ ขอบคุณ
ร้านไฟฟ้าโฮมเสียนัทเสีย
เสียนัดเพื่อนกันนิสัยดีน่ารักครับ
แก มอบมาให้แล้วก็มีไฟ
อ่า ไฟบนรถ
ครับ
นะครับ
แล้วก็วิทยุ
อ่า
2 ตัวแล้วก็เสื้อตัวนี้3ตัว
ครับ
แล้วก็มีสายไฟต่อระบบ
ครับ
จะใช้กับไฟผมอยากได้ไฟกระพริบใหม่เสียนัทเขาให้มานั่นแหละ
อ่าครับอยากให้ได้ดวงใหญ่ขึ้น
ยาวขึ้นแล้วก็เป็นสีที่คนรู้สึกว่ามันฉุกเฉินอะไฟเหลืองเนี่ยความรู้สึกของคนเนี่ย เท่าที่ผมดูนะบางคันไม่จอดเนี่ยเขามองว่าก็คงซ่อมสายโทรศัพท์
ฮะฮะ
นึกภาพออกไหมครับ
<laughs> อ่าเข้าใจครับ
ซ่อมสายโทรศัพท์ซ่อมสายเน็ตผมอยากทำให้ใช้หลักจิตวิทยาเนี่ยคือไฟฉุกเฉินของรถ
อ่าฮะ
โรงพยาบาลไม่ต้องเอาไฟแดงหรอกเพราะถ้าติดไฟแดงตำรวจน่าจะมาเขียนใบสั่งผมทุกวัน
ครับ
ไม่เหลือ
<laughs> อ่า
จะเอาเป็นไฟแบบฉุกเฉินถ้าเขาแตะเบรกเมื่อไหร่ผมปลอดภัยเมื่อนั้น